บรรยากาศเช้าๆ ตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมพี่น้อง รถกำลังหลั่งเข้าเลยนะครับผม เป็นนัดสุดท้ายก่อนปีใหม่พี่น้อง เป็นนัดสุดท้ายก่อนจะปีใหม่แล้วนะครับผม อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีเนาะ มื้อนี้พามารับชมรับฟังนำกัน บรรยากาศเช้าๆ เลย อากาศอุณหภูมิลดลงมื้อนี้ 17 องศา นำมาเช้าสดพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในนำกันพี่น้องครับผม
ครับพี่น้อง ผู้ใดมาเบิ่งช่องตระกูลกอพอเพียง เราอย่าลืมนะครับ คลิกพร้อมสาย วินกระดูกงามๆ นะครับ แบบนี้เลยพี่น้อง นี่ดังมวนๆ นะครับ นี่ ชุดนี้ 350 บาทพร้อมสายนะครับ ยาว 1 เมตรเด้อ สายเพิ่นยาว 1 เมตรครับ เป็นงานตีนะครับ งานตี สร้างฝีมือเลยพี่น้อง แล้วก็บักวินพี่น้อง วินกระดูกงามๆ นะครับ มีตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่และตัวน้อยนะครับผม ตัวน้อยนี่ 150 บาท ตัวกลางตัวน้อยนี่ 150 บาท ตัวใหญ่สิเป็น 200 เด้อพี่น้อง ต่อคู่เด้อพี่น้องเด้อ ต่อคู่นะครับ งานนะครับ งานดีๆ ฝีมือจากช่างระดับประเทศเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาคลิกกระดูกนะครับผม นี่ มีให้เลือกหลากหลายพร้อมเซตแบบนี้เลยพี่น้อง นี่แบบนี้เลยนะครับ ชุดละ 350 บาท เป็นงานชิคเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนบักวินนะครับ คู่ละ 200 และ 150 บาท โทรมาได้ 0857457439 โทรมาได้เด้อพี่น้องเด้อ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ จะส่งได้ทุกๆ วันเลยนะครับผม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มาอีกแล้วพี่น้อง บรรยากาศตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อม อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี มาเช็คราคาให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งนะครับผม มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 28 วันอาทิตย์ที่ 28 ก็จะเป็นนัดสุดท้ายของปี 2568 ก่อนที่ปีใหม่พี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศก็บ่หลายปานใดพี่น้องนะครับ ควายบ่หลายปานใดนะครับ เบิ่งบรรยากาศข้างหลัง เดี๋ยวผมพามาเบิ่งราคา มาเช็คราคานำกันว่าสิเป็นจังใดเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามช่องตระกูลกอพอเพียงนำกันนะครับผม นี่มื้อนี้ก็มารับชมบรรยากาศนำกัน มาเช็คราคา ปี 2568 เป็นนัดสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เข้าพุทธศักราช 2569 เป็นปีใหม่นะครับผม เป็นนัดหน้า นัดนี้คือนัดสุดท้ายแล้ว ส่งท้ายแล้ว มาเบิ่งราคาสิเป็นจังได ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามผมแน่นะครับ สนับสนุนผมกับคลิกความสายบักวินกระดูกงามๆ 0857457439 ก่อนนะครับ บรรยากาศตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อม ทุกๆ สัปดาห์ให้พ่อแม่พี่น้องเฮารับชมรับฟังนำกัน ก็บ่มีส่วนใดส่วนเสียดอก มีแต่มานำเสนอข้อมูลนะครับ ผ่านช่องยูทูบตระกูลกอพอเพียงนี่แหละพี่น้องเนาะ โอเคครับผม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดแชร์ให้ผมนำแน่เด้อ ไปเบิ่งราคานำกันมื้อนี้ว่าสิเป็นจังใดครับผม ไป ไป ผมพาไปเบิ่งข้างในพี่น้อง บรรยากาศข้างในนำกัน ไปเบิ่งราคาควายนำกัน นี่แม่ดอนๆ จังซี่ก็งามอยู่เด้ นี่ สามารถเอาไปพัฒนาได้พี่น้อง สำหรับแม่นี่ นี่ เดี๋ยวพายางเบิ่งแม่ลูก นี่ อันนี้ก็แม่ลูก ลูกแม่ ลูกผู้นะครับ นี่ มีเบิด เดี๋ยวผมมาไปเช็คราคานำกัน ผู้ใดเข้ามาหมดแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามผม มานำเสนอข้อมูลคือเอาเลยพี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งทุกๆ สัปดาห์ เดี๋ยวผมพาไปเปิดหัว เดี๋ยว นำตัวใดที่พระเจ้ามา นะ บรรยากาศมื้อนี้ก็เย็นๆ อยู่เด้อพี่น้องเด้อ อากาศเย็นๆ อยู่นะครับผม
ไหนล่ะ เขาได้เอาไปส่งเขาสิ เอาไปส่งคือสิ
บ่ มันสิมาเอาอยู่นี่ละไอ้
เดี๋ยวผมพาเปิดหัว ไปเปิดหัวนำไอ้หน่วย จะเปิดหัวนำไอ้หน่วยนี่ ไอ้หน่วยจูงมาพี่ หน่วย หน่วย จูงมา พี่น้อง นี่ แล้วมาเปิดหัว เปิดหัวนำไอ้หน่วย พ่อพันธุ์พี่น้อง งามๆ เลย อู้ย บักใหญ่พี่น้อง คนน่ะพี่น้อง งามขนาด ลูกตัวใดก่อนไอ้หน่วยเจ้านี่ เปิดไว้ 150,000 บาท ลูกตัวใด ลูกทองอุดร หลานของบิ๊กอุทัย สายบิ๊กอุทัยเด้อพี่น้องเด้อ อายุหลายมาเลยตอนนี้ อายุเพิ่นน่ะ
มันได้ 26 มันจะได้ 3 ปีเต็มหน้า มันได้ 26 เดือนหน้าเนี่ย
โอ้ สิครบ 3 ปีแล้ว คือเอาไปทับได้แล้ว ผสมได้แล้ว
ว่านี่ใส่สี่ตัว
ว้า โอ้
ตัวที่ห้ายันบ่ติด
เออ
พักไว้ก่อน เอาไปควักแล้ว
คือตัวนี้ก็เอาไปสนามประกวดมาแล้ว
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้วพี่น้อง ผู้ใดอยากเอาไปพัฒนาต่อก็สบายเลย ก็ได้ถ้วยทุกๆ สนามละนะครับ สำหรับตัวนี้นะ สายบิ๊กอุทัยนะครับผม นี่ หน้ารอๆ เลย สูงหลายมาได้นี่
150 56 เลย
156 นะครับ นี่ ใหญ่ หนา ยาว พี่น้อง ความยาวเพิ่นยาวเลยล่ะนะครับ ค่า 150,000 บาท อันนี้ราคาเพิ่นเปิดไว้นะครับผม เป็นสายอันนั้นแล้ว สายประกวดมาแล้วนะครับผม ของห้อยน้อยเพิ่น ขอเบอร์นะ
092
092
447
447
8587
8587 นะครับ โทรหาพี่น้อยเลยนะครับ นี่ มันนี่เปิดหัวโดยค่อยพอพันธุ์รอๆ ใหญ่ๆ ไอ้โครงสร้างดีเลย ยาวเป็นยาว โอเคครับผม ไป เดี๋ยวผมพายางเลาะมาโซนทางพี้ มื้อนี้ควายบ่หลายเด้อพี่น้อง นัดปิดท้าย นัดส่งท้ายปีเก่านะครับผม นี่ นัดนี้นัดส่งท้ายปีเก่าแล้วนะครับผม เบิดจากนัดนี้กัน ถ้าเป็นนัดหน้าก็จะเป็น 2569 แล้ว จะเป็นปีใหม่แล้ว อันนี้คือนัดส่งท้ายเลยนะครับผม <coughs> เราไปเบิ่งตัวดอน ไอ้กวน อันแม่ดอนน้องไผเนี่ยไอ้กวน ให้วัดบ่ จักบาทนี่ อันนี้ของไอ้วัดเท่านั้น ได้พูดตัวเล่า นี่ อันนี้ของไอ้วัดแม่ดอนๆนี่ งามอยู่เด้พี่น้องนี่ สูงไป140ได้อยู่ดอกนี่นี่แม่นี่ เดี๋ยวผมหาเราก่อนเอ้ยวัดเราไปทางใดย่างไปเบิ่ง ตัวเราไปทางไหนบุ สำหรับแม่ดอนแม่นี่ นี่ นี่ งามอยู่เด้พี่น้องแม่นี่ ผู้ใดมักหาควายดอนไปพัฒนานะครับผมคอยวัดแล้ว เดี๋ยวผมกลับมาอีกทีนึงพี่น้องเดี๋ยวผมกลับมาถามทีนึง ถามราคาอีกทีนึงตอนนี้เราบ่อยู่ ไป เดี๋ยวมายางมาโซนทางนี้ อันนี้ก็ควายผู ควายผู อันนี้ก็ดอนซื้อไปแล้วเขาจะพ่นสีแล้วแม่ลูก โอ้มันนี่ควายบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อบ่หลายนะครับบ่หลาย ควายบ่หลายปานใดนะครับ น่าจะปีใหม่แล้วบัดนี้ควายมันก็เลยบ่อันนั้นปานใดพี่น้อง เริ่มบางเลยเด้ควาย ปีนี้นะครับสังเกตเบิ่งแต่ละนัดแต่ละนัดบางลงเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ คือเขาเจ้าซื้อออกไปเวียดนามหลายเลยนี่ที่ซื้อแล้วนี่ พ่นสีเรียบร้อยแล้วนี่ซื้อแล้วล่ะ <coughs> นำมาเบิ่งแม่ลูกของอีพอเรา จักบาทละพ่อนี่ <coughs> อีพอเราห้องไว้40,000แม่ลูกนี่ลูกตัวผู้ นี่ลูกตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อแม่มันท้องไปพ่อ
บ่ทันได้ท้องหรอก
โอ้ลูกเขาตู้ตัวนี้ ไอ้ตู้ เออราคา40,000สูงกว่าประมาณ100แต่140อยู่พี่น้องนี่140บ่ขาดดอกอีพอแล้ววะ นะครับนี่แม่เพิ่นลูกผู้ มีเบอร์ติดต่อบ่พ่อ ขอหน่อย 099 163 6318ก็หาอีพอได้นะครับนี่แม่ลูก ห้องไป40,000เนาะ40,000โอเคครับผมไป ยัง <coughs> โอ้เลี้ยวไปทางไหนก็เขาเจ้าพ่นสีเบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยวไปซ้ายไปขวาเขาเจ้าก็พ่นสีจนสิเบิดแล้วนะครับผมนี่ มื้อนี้ควายบ่หลายแต่ว่าก็ถือว่า ซื้อขายกันอันนั้นอยู่พี่น้องซื้อขายกันดีอยู่ พี่น้อง
เดี๋ยวเขาได้ขายขายแล้วกันราคา
ตัวละจักบาทละอ้ายนี่ อันนี้ควายเนื้อพี่น้องควายเนื้อ เขาจะมาขายควายเนื้อเป็นควายเนื้อ นี่ มื้อนี้ก็ซื้อไปเลยเด้ พ่นสีเบิดแล้วนี่ <laughs> พ่นสีเรียบร้อยแล้ว เตรียมขึ้นรถอย่างเดียว <laughs> เออ บรรยากาศมื้อนี้ ขายแล้วบ่เย้ ขายแล้วบ่ใส่
เด้แม่ลูก
แม่ลูกเท่าไหร่นี่
ฮะ40,000
40,000อันนี้ก็ราคา40,000นี่ แม่สูง143ลูกตัว เมียอย่างดี ตัวแม่อย่างดี ลูกตัวที่สองเด้อ แม่สูง143ของพี่เรา ขอเบอร์นะพี่
095
095
663
663
4190
4190นี่ตัวหาพี่แล้วได้ นี่ งามๆเลย แม่นี่ แม่ลูก ลูกตัวแม่ย่างดี แม่สูง143หมดเลยพี่น้อง ลูกตัวใดแม่ตัวนี้
ตัวเนี้ย
ครับ
เนี่ยเป็นลูกของไอ้ยังวะพ่อยังวะได้ใบมันอยู่
อ๋อมันนี่เอกสารพร้อมเด้อ เป็นสายพัฒนามาแล้วเหรอพี่น้องโทรหาพี่แล้วได้ โอเคครับผม ไปยังเนาะเอาเบิ่งหน้าตาดีเด้ต้นนี้ตาแจ่มแจ่มจำดีขนาด นี่ โอเค พายางเหรอแต่ว่ากะมื้อนี้อาจสิบ่ได้ทายโดนนะพี่น้องเพราะว่าควายบ่หลายปานใด มันมีแต่ควายบ้านๆควายเนื้อควายเนื้อควายบ้านนะครับ ส่วนมากราคาก็สิบ่แพง 20,000หมื่นกว่าบาท นี่ราคาเนื้อสิหมื่น20,000ห้อง20,000นี่จังสิแม่ลูกคมนี่คมสามเสียก็ น่าจะขายไว้แล้วพ่นสีเลย นี่พี่น้อง พ่นสีไปเรียบร้อยแล้ว นี่จังสิแม่ลูก จักบาทแล้วแม่ลูกพ่อนี่
ผู้ซื้อหมวกแก๊ปคุณ ผู้ซื้อหมวกแก๊ปคุณ
<laughs> เรื่องหมกแก้บบ่ของเล่าบ่ของอีพ่อบ่ แล้วลูกหน้าตาดีได้ลูกก็ได้พี่น้องนี่ <coughs> ไปผมมายางมาโซนพี่ โซนทางนี้ อันนี้ก็ มันนี่คุ้ยบ่หลายเด้อพี่น้องผมบอกเลยว่าคุ้ยบ่หลาย นี่ คุ้ยบ่หลายอันนี้แม่ผมใหญ่หนึ่งพี่น้องแม่นี่ไปเวียดนามแล้ว พ่นสีเรียบร้อยแล้วเห็นบ่นี่ พ่นสีเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมไปถามคุ้ยดอนกันผมเห็นเจ้าของแล้วไป ไอ้ คุ้ยเจ้าจักบาท
40,000 กว่า
40,000เท่าไหร่ อ๋อขอยเห็นแล้ว 45,000พี่น้องตัวนี้ห้องไว้45,000นี่45,000นี่ตัวเมียอย่างดีคุยดอนงามๆ45,000 บาทสำหรับแม่นี่ นี่ นี่หน้าตา เพิ่นเคยได้ลูกไปไอ้ได้ลูกบ่ใช่ปะนี่บ่เป็นสาวอยู่ เอาไปคือไปผสมเป็นสาวท้องแรกนะครับ เป็นท้องแรกเลยผู้ใดเอาไปเลย หน้าตา งามเล็บกะลาเล็บใหญ่ดีเด้พี่น้อง สูง140กว่าพุ่นละนี่ของอายแล้ว นี่ งามดีเลยพี่น้องแม่นี่ โครงสร้างมันดีนะครับ ไปเติมความอ้วนเข้าไปเนี่ยบ่ธรรมดาเลยล่ะ นี่ 093 553 8318นี่ของไอ้บัตรนะครับของไอ้บัตรตัวนี้ <laughs> ไอ้กวนคุยน้อยเจ้าบาทเนี่ยไอ้กวนคุยน้อยเจ้าบาท
40,000 ไหม
ลูกตัวใดนี่ นี่อันนี้ กล้วยผูน้อยพี่น้องไปผมพายางไปต้นนี่ ไป <laughs> เอาตายตาย เป็นเสียขายละ ขายไปเวียดนามเลยพี่น้องนี่ <coughs> มื้อนี้บรรยากาศ คุ้ยบ่หลายปานใดเด้อพี่น้อง เอาตรงๆซะคุ้ยบ่หลายปานใดนะครับ นี่บางนี่ผมแต้มไปเบิ่งเลยกล้องนี่ นี่ นิดเดียวเองมื้อนี้ กูเทียผมมาเนี่ยมันจะเตรียมตลาดเลยมื้อนี้บ่นั่นเด้ ได้ผมมายาง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฟอกเว้น
ผมเป็นคนครับผม
ได้คุยตาหักมาใช่เลยนี่
โอ้ยจังไปหาของก็จะ
ตะอ้อเตะแอะแท้
มันมีแต่กล้วยงามหลายเลยหาของแปลกพอ
บ่ สูงหลายมาได้เลยนี่
110 มาได้เลย
110 เซน พูดน่ะเอาผู้ใดอยากพัฒนา
เดือนละนะ
ผู้ใดอยากพัฒนาควายแคระควายเตี้ย
ประมาณนี้ล่ะ
ท้องประมาณ 8 เดือน 7-8 เดือน ประมาณนี้ 7-8 เดือนนี่แหละ
หน้าตาอัตลักษณ์มาดีขนาดนี้วะ
นี่ นี่บางท้ายเพิ่น คอขาสั่นนะพี่น้องเด้อ คอขาสั่นดี เพิ่นเคยได้ลูกมาจักเทื่อไปนี่
สองตัวแล้วได้สองตัว
สองตัวแล้วว่าซั่น
ตากระแจ่ม
ตาแต้ม แก้ม
เออ
อ่องข้อ สองอ่อง ท้องน่อง
พวน น่องเขา
เขานี่ว่าต้องเดือน
นี่เนาะ ราคา
45,000 บาท
ฮ้องไว้ 45,000 บาท ท้องพร้อม 7 เดือน นี่ ขาเหียนๆ ขาเตี้ยๆ ผู้ใดพัฒนาของเตี้ย ของโหลด
ครับ ซื้อหนึ่งได้สองครับ
ขอเบอร์
081
081
896
896
6893
6893
บอกเป็นกล้วยงามครับผม
พอเป็นกล้วยงามครับ กล้วยเตี้ย กล้วยน้อย สายพัฒนานะครับ นี่สายย่อนะครับผม มื้อนั้นของไผน่ะ
แม่นแม่น
เอาเท่านั้นบ่
แม่น
มา
มา มา คือเก่าละ แม่ท้อง แม่ท้อง
เอาแม่นี่ก่อน
แม่นี่ท้อง มีตำหนิหน่อยหนึ่งเด้อ
ว่า
ตำหนิตาหนึ่ง แต่ว่าน้องน่ะบ่มีตำหนิ
อ๋อ ตำหนิคือตาเพิ่น
ตาเพิ่น
ตาเพิ่นคุ้นบ่
ตาเพิ่นคุ้นหน่อย
อ๋อ ตาคุ้นหน่อยหนึ่ง ราคาเท่าใดตัวนี้
59,000
59,000 สูงหลายปานใด
140 47 บวก
สูง 140
เก้าคนละ
47 ยาวๆ ผสมไป
ท้องก็หมดตัวแล้ว
ท้องหมดแล้ว
4 เดือนตัว
อ๋อ ผ่านแล้ว ผ่านรอบเรียบร้อยแล้ว แต่ละตัว 50,000 เท่าใดกันนี่
59,000
59,000
ตัวนั้นก็ 59,000
ตัวนั้นก็ 59,000 ตัวนั้น
150
150 แล้ว
ท้องซ้ำกัน
ท้องซ้ำกันนี่ หน้าตา
หน้าตาดี
หน้าตาดี ตัวนี้ ตัวนี้บ่มีตำหนิ ตัวนี้บ่มีตำหนิเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่มีตำหนิ แม่นี่ก็สูงใหญ่ดี โครงสร้างใหญ่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โย่ดีพี่น้องพุ่นน่ะ บักใหญ่เลย นี่
ติดต่อบอกเป็นไงครับผม
ตัวละ 50,000
59,000 บาท
ตัวละ 59,000 บาท สองตัวนี้ก็คือยกก็ลด
ลดอีก
ขอเบอร์
081
081
896
896
6893
6893
ออกเป็นกล้วยงามครับผม
โอเคครับผม
ครับ
มื้อนี้ควายบ่หลายเนาะไอ้พ่อเนาะ
บ่หลาย บ่หลาย
ควายบางๆ เป็นน้องบางมื้อนี้ บรรยากาศพี่น้องนะ บางมากเลย นัดส่งท้ายฤดูกาลของปี 2568 นัดส่งท้ายฤดูกาลนะครับผม บรรยากาศเป็นสิเลยนะครับผม ส่วนมากเขาเจ้าก็ซื้อราคาเนื้อดึงขึ้นดึงขึ้นหลายแล้ว อันนี้ของไผ ของเจ้าวะ บ่ จักบาทละนี่ ซ้ำนี่ ตัวนี้ 35,000 แม่ดอน 35,000 นี่ มื้อนี้ควายบ่หลายเลยพี่น้องเด้อ ควายงามก็บ่หลาย ควายงามบ่ได้เข้าตลาดเลยมื้อนี้ มีแต่ควายเนื้อ ราคาควายเนื้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามผมคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อม อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีนะครับ มีให้เบิ่งหลากหลายทุกๆ สัปดาห์นะครับผม แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ถือว่าหลายปานใด มื้อนี้คนสั่ง คนมาซื้อไปตั้งแต่เมื่อวานยังมาแลงแล้วว่าซั่น ส่วนมากคนมาซื้อไปตั้งวานยังมาแลงแล้ว เลยบ่ยังมื้อนี้ โอเคครับผม <coughs> ต่อไปย่างมุมสูงพี่น้อง มุมสูง มุมสูง นี่เห็นบ่นี่
แต่ว่าเขา 400 บ่
เดี๋ยวผมพาลงไปเบิ่งโซนทางนี้ อันนี้ก็น่าจะไปนั่นแล้วพี่น้องนี่ นี่ น่าจะไปเวียดนามละ เพราะว่าเขาติดเข้าติดหยังเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ของมีนั่นก็แนวติดเข้าอย่างดีเลยพี่น้อง เห็นบ่ นี่เขาติดไว้อย่างดี เครื่องนัมเบอร์ นัมเบอร์ นัมเบอร์ที่จะไปนอก ที่จะออกนอกประเทศนะครับ เพิ่นนัมเบอร์นะครับผม ผู้ใดสนใจก็เข้ามาเบิ่งได้ทุกๆ วันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ ตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อม อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี เพิ่นจะเปิดทุกๆ วันอาทิตย์ของทุกๆ สัปดาห์นะครับผม ก็จะมีให้เบิ่งหลากหลายนะครับ ให้เบิ่งหลากหลายนะครับ ทั้งควายเนื้อ ควายงามนะครับ ควายสายพัฒนาต่างๆ มีเบิดละพี่น้องนะครับผม ก็มาเช็คราคาให้พี่น้องทุกๆ สัปดาห์ล่ะพี่น้อง นี่จังซี่เพิ่นขายไปแล้ว ในราคานะครับ 30,000 นี่เพิ่นขายไปแล้ว แม่ลูกจังซี่ ในราคา 30,000 นะครับ นี่พี่น้อง นี่เสีย ในราคา 30,000 นี่ แต่ลูกเก่งๆ ลูกงามๆ นี่เสีย มันเป็นควายบ้านๆ สายพัฒนาล่ะครับ มันบ่แม่นควายแบบอันนั้นเกรดเอเนาะ โอเคครับผม สำหรับมื้อนี้ก็มีให้เบิ่งประมาณนี้ล่ะ อาจสิบ่หลายปานใดนะครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนำกันนะครับ บรรยากาศตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อม ถ้าเป็นตัวผู้จังซั่นตัวที่ผมซี้นะ ก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท 12,000 13,000 14,000 15,000 แล้วแต่ความอ้วนพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ นี่จังซี่ แล้วแต่ความอ้วนของเพิ่นพร้อมนะครับผม ที่เวียดนามเขาซื้อได้นะครับผม โอเคครับผม ผู้ใดอยากได้บักคิกพร้อมสาย บักวินกระดูกงามๆ 08574574 7439 085 745 7439 เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมนำแหน่ สำหรับมื้อนี้นะครับ บรรยากาศตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อม นัดส่งท้ายก็สิมีประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็ขอให้ปีเก่านะครับ เอาความซวยความบ่ดีในชีวิตของท่านผู้ชมทุกๆ อย่างไปถิ่มไปในปีเก่านะครับ เดี๋ยวปีใหม่เฮามาพ้อกัน เดี๋ยวสิอวยพรต้อนรับปีใหม่ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาอีกเทื่อนึงในสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้ผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะครับผม ไว้เพียงเท่านี้ สำหรับสัปดาห์หน้าก็ขอจะมาว่ากันใหม่เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็โอเคครับผม หลานชายผมไปจับงัวน้อย ก็จะซื้อมา 3,000 นะ งัวน้อยพี่น้อง อ่ะ นี่เขาเจ้าก็ซื้อยัดเขายัดเขาจนเต็มรถเลยพี่น้องเห็นบ่ ยัดเขายัดเขาจนเต็มรถล่ะ เขาเจ้าซื้อ นี่อัดเขาอัดเขาเต็มรถ นี่พี่น้อง โอเคครับผม สำหรับบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือเทื่อมก็มีประมาณนี้แหละพี่น้อง ผู้ใดนะครับ เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้ผมหน่อยเด้อ โอเคครับผม มื้อนี้ขออนุญาตลงคลิปก่อน เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ